เออแล้วก็แล้วก็ต่อไปนี้เกาะคนละร้อยตัว
ร้อยห้าสิบลุงร้อยไม่พอ
ร้อยห้าสิบยาชุบประมาณสักสี่สิบขึ้น ทำได้ไหม เหล็กอะเดี๋ยวเอาให้เหล็กก็มีเยอะเดี๋ยวไปเจอไปเอาที่เลเวลเหล็ก ไปขอที่ไอ้สมได้เลย ไอ้สมมีเหล็กเยอะปะ
หมดแน่
ๆ
ไม่มึงมึงเทไปเลยมึงมึงมึงดูด้วยว่าใครขอบ่อยๆดูไว้แล้วจดหัวมันไว้จดชื่อมันไว้
ลุงผมไม่เน้น
ไม่ค่อยได้จำหน้ามันบ่อยได้มาก
ผมไม่เน้นเกาะนะครับ
ไอ้จุกไม่ต้องให้ไอ้จุกไม่ต้องให้เฮียอะไรเลยให้มันไม่มีเกาะเล่นไปเลยให้มันรู้ไปเลย ไอ้จุกไม่ต้องให้ของอะไรสักอย่างเลยสม
ถ้าถ้าบอสใจผมผมขอแต่ที่ชุบตรงเดียวครับบอส
เดี๋ยวให้มันไปขอคนอื่นเอาอีกทีนึงก็คือไม่ต้องให้มันเลยมันหาวิธีได้อยู่แล้วถ้ามันไม่มีเกาะก็ปล่อยมันตายไปแค่นั้นอะให้มันไม่ได้ให้มันไม่ได้เฉิดอะ
ชื่อกูด้วยบอกคือมันชอบมาขอกูไอจุกอะ
อะไรนะ
มันชอบมาขอกูบอกชื่อกูด้วยไอจุกอะ
มาขอไอ้เบิร์ดอะ ใช่ไหมไอ้จุก
ครับ ผมไม่ขอแล้วครับผมซื้ออย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยผมซื้อนะเบิร์ดอย่างเดียวแล้วตรงเนี้ย
ไอ้เบิร์ดมึงพูดได้เลย
เรื่องจริงไหมนะเอาเรื่องจริงไหมผมซื้อนะไหมช่วงเดี๋ยวนี้ผมไม่ขอแล้วแบบฟรีๆแล้วอะ
พูดอีกที
เอาผมยืนยันเลยยืนยันคำพูดเลยเนี่ย
สามวันที่แล้วมึงขอตังค์กูเท่าไหร่
หนึ่งแสนเพราะว่าหนึ่งแสนเพราะว่านะผมไปช่วยนะครับไอ้นี่ไงโอลิเทพ
โอเค
ก่อนที่จะก่อนที่จะครับ ก่อนที่จะครับก่อนหน้านั้นแค่ครึ่งชั่วโมง
อะไรไม่ไม่ได้ขอไม่ได้ขอเลย
เสียงเสียงเป็นเฮียอะไร
ไอ้เฮียจุกมึงตอแหลอ่าแล้วก็เก็บเงินแก๊งครับ จากซ้ายก่อน วันนี้ มาเลยครับ ด้านซ้ายครับพี่โอม
ครับเท่าไหร่ครับ
แสนหนึ่ง
เลขอะไรครับผมผมให้ทีเดียวเลยได้ปะ
เอามาก่อนครับไม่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 เอามาก่อนแสนหนึ่งครับ ขอเช็คก่อน แล้วไปยืนอยู่ตรงนู้นเลยไปยืนตรงนู้นเลยนู่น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  มาแสนหนึ่งด้านซ้าย เนี่ยมึงดูคนเข้าใหม่สิไอ้เหี้ยมึงดูคนเข้าใหม่ไอ้จุกเลขเจ็ดสิบ
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
พี่แบท น้องเงินไม่พอ
ไอ้ไปไปยืนอยู่นู่นเลย
มีได้ไหมอ่ะ
ผมยังพอมีส่งครับลุงให้
เออรู้รู้เก็บไว้เก็บไว้ใช้สิอย่าไปโดนใครไถไอ้เหี้ย
โดนพี่ก๊อตไปแล้วครับ
ได้ครับ
พี่จุกครับ
ไอ้เจ ไม่ต้องไปขอยืมไปไปเลขเจ็ดสิบ โอเค
อันนึงอ่ะเดี๋ยว
หมื่นหนึ่ง
ไม่ไม่ครบอ๋อโทษทีครับ
หมื่นหนึ่ง
นะครับนะ
มันดึกแล้วมองไม่ค่อยเห็นครับ
ไปมาด้านซ้ายเจ็ดสิบ
โอเคครับ
ต่อไปนี้เราจะส่งทุกวัน ตอนไม่มี ตอนไม่มี story ทุกวัน วันละแสน ใครไม่ส่งจะเพิ่มไปสองแสนเพิ่มไปเรื่อยจนถึงล้านหนึ่งเท่ากับออกแก๊งนะครับ
หมดหมดหมดบัญชีแล้วครับลุง
ไอ้ไทยจดไว้ ไอ้ไอ้เฮียนั้นใครน่ะ
ยูครับ
ยูยู
ไอยูไม่จ่ายอีกห้าหมื่นเพิ่มไปทบไปอีกแสนหนึ่ง
อยู่ขาค้างแสน
อ่ะมาส่งมาเรื่อย
เป็นลุงกระเป๋าอะไรนะคะ
ๆเจ็ดสิบเจ็ดสิบมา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 ด้านหน้าเลย ด้านหน้าเลย อ่ามามามาเรื่อยๆแล้วไปทางซ้ายมา
ไอ้เจ็ดสิบใช่ไหมครับ
เจ็ดสิบ
เรื่องอะไรครับ
เจ็ดสิบแสนหนึ่งนะ ไม่ไม่เอาข้ามวันนะ ไม่เอาจ่ายรวดนะ จะได้เก็บถูก จะได้เช็คอินเช็คอินได้ด้วยเปิดไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายมึงไอ้นี่
อะไรอ่ะระเบิดทำไมไม่จ่ายอ่ะ
กูอยากจ่ายมากเลย
เออ
จ่ายรวบยอดนะจ่ายรวบยอด
เหรอจะให้จ่ายเป็นก้อนเหรอ
บอกเจ็ดสิบใช่ไหม
พูดไปตีกูมีสิบยี่สิบล้านกูหมดพูดไปตี
จะจ่ายเป็นก้อนมันก็ไม่ได้หรอจ่ายทีละวันอย่างนี้ดีกว่ามั้งระเบิดอ่ะมึงจะได้จำไปได้ไง
อย่าไปช่วยเหลือไอ้เฮียจุก
กูเพิ่งให้มันไปด้วยแสนหนึ่งสามวันที่แล้ว
ซื้อเหล็กไปแล้วครับซื้อเหล็กไปแล้วครับซื้อเหล็กไปแล้วครับอะไรนี่จ่ายเท่าไหร่ครับอันเนี้ย
แสนหนึ่ง
จ่ายจ่ายจ่ายใครครับเรียกอะไร
หนึ่งดิทีละคนดิ
ไอ้จุกก่อนเลยอ่ะเอาก่อนเลยจุก
มามา
เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับ
เจ็ดสิบอ่าโอเค
ครับ
เจ็ดสิบ
มีมีมีครบแสนแล้วครับ
กูเหลือพันหนึ่งติดตัว
เพิ่มมา
ลุงเลขเจ็ดสิบใช่ไหมครับ
เอามาห้าหมื่นเอามาห้าหมื่น
นายยูไม่ต้องไม่ต้อง
ยืมยืมใครมา
ต้องคิดชื่อนะครับ
เพื่อนครับยืมเพื่อน
อ่า
กูเหลือพันหนึ่งติดตัว
เลขเจ็ดสิบใช่ไหมครับ
อ่า
ครับจ่ายจ่ายเป็นเงินแดงได้ไหมครับลุงจ่ายเป็นเงินแดงได้ไหม
ได้
โอเคครับเดี๋ยวไปหยิบมาให้ครับ
แสนหนึ่งพอดีครับลุง
หยิบมาให้ครับ
เอาไปให้ลุงทอมเลยเอามาอ่า
จ่ายก่อนเลย
เลข
ลุงครับผมจ่ายของพี่เซิร์ฟด้วยนะครับลุง
อ่าโอเคได้
เฮ้ยเอ็มมารับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูไม่ให้ใครจ่ายให้กัน
ได้อันนี้ตังของพี่เซิร์ฟอยู่กับผมด้วยอะลุง
ไม่ได้ ถ้าตัวไม่อยู่เท่ากับไม่ได้ไม่จ่ายไม่เอา
โด นนั้นโดนแล้วครับโดนเลย
ไอ้ไทยเช็คไอ้เซิร์ฟขึ้นไปสองแสน
เลิกสองแสน
ลุงครับ
แต่จริงๆแล้วพี่มึงแท้ๆอาจจะไม่เจอก็ได้นะเว้ย
พี่เลเวลนับไหมครับ
อะไร ไอ้หย่อยเพิ่มไปสองแสนไทย
ผมก็ไม่น่าต่างกับหยอยฮะลุงตอนเนี้ย
ไม่ผมโดนสองแสนนะครับลุง
ก็มึงไม่ได้จ่ายไง
ก็ผมจ่ายให้ลุงที่เลเวลแล้วไม่ใช่หรอ
เท่าไหร่
สองแสนหนึ่งไงที่ผมโอนให้เนี่ยชื่อคุณลุงยังอยู่ครับโอเคครับอ่าของครับ
ให้ อ่าไอ้นี่สองแสน
สองแสนครับสองแสน
ไทยลงชื่อด้วยนะไทย
กระเป๋าอะไรนะครับลุง
กระเป๋าเจ็ดสิบครั้งหน้าก็เพิ่มทีละแสนถึงถึงล้านนะ สูญหาย โอเค
ลุงเลขอะไรครับเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย เท่าไหร่วะกี่คนวะนับดิกี่คนวะได้มาเท่าไหร่วะ
นี่
ห้าคนยี่ห้าคน
ไอ้แจ็คไปเอาเงินกับไอ้แจ็คมาดิจกแสนนึง
นี่ครับมันยืนอยู่เนี่ยมันยืนอยู่เนี่ย
ไอ้แจ็คมาจ่ายด้วย ไม่ได้ต้องต้องเหมือนกัน ถ้ารุ่นใหญ่ไม่ทำให้ดูรุ่นรุ่นเล็กมันจะทำมาเหรอ มันจะตามเหรอ
มึง
มาจ่าย
วันนี้เว้ยจำไว้มึงจ่ายแค่วันนี้มึงเก็บแค่วันนี้จบแค่วันนี้
แสนหนึ่งเลขเจ็ดสิบต้องเป็นแบบอย่างรุ่นพี่อะต้องเป็นแบบอย่างให้รุ่นน้องโอเคลุงท็อปเรียกอะไรครับ
หนึ่งศูนย์สี่ครับ
แจ้งโอนเท่าไหร่อ่ะ
ก่อนหน้าเขาลืมนั้นอ่ะขี้เกียจพูดไม่ได้ส่งหลายคน
ลุงทอมจะเป็นหน้าที่เก็บเงินแบบผมนะ ทุกวันแม้กระทั่งตัวผมเองต้องเก็บบาละแสนเหมือนกัน ไม่มีใคร
กูไม่มีเลยมึงเชื่อ
ได้ครับได้
แล้วก็เอาเงินก้อนเนี้ยไปซื้อเงินแดง ซื้อเกาะทำเกาะให้เพื่อน คนในแก๊งใครที่ขยันควรได้นะครับ ดูด้วยที่มาบ่อยๆลุงทอมเลือกเอาเองเลย
กี่คนครับ
เอาไว้ให้ลุงทอมซื้อกล่องซ่อมสบู่เนื้อ
ใช่ครับ
ให้เพื่อนตอนอุ้มอ่ะ
แล้วก็ แบ่งแบ่งอันนี้ลุงทอมเป็นเงินที่ลุงทอมต้องซื้อพวกสบู่ซื้ออะไร อันนี้คือเงินก้อนนี้เลยนะครับ ทุกวันวันละแสนนะครับลุงทอม
ลุง
ว่า
มีคนบอกมาว่ามันมีก่อนหน้านี้ที่ลุงอ่ะเรียกเก็บวันละแสนจำได้ป่ะ
อ่า
แล้วมันมีคนที่จ่ายแล้วเขาแบบเขารู้สึกว่าตัวเองโดนเอาเปรียบ
อ่า
จริงจริงครับจริง
คนอื่นทำไมไม่จ่ายทำไมเขาจ่ายทุกวันประมาณนี้
จริงครับจริง
มา
อเดอเดมึงพูดเลยมึงพูดเลยมึงพูดเลยใครอะมึงพูดเลย
เอาเลยเอาเลยไทยเอาเลยเอาเลยไทยเอาให้ตายกันไปเลยไทย
อ่ากรรมการตัดสินกูจะยกหน้าที่นี้ให้ตี
ก็คือเก็บล่าสุดเมื่อวันที่ห้าเดือนห้า
ตีไปอยู่ข้างไทยเลย หน้าที่กูเยอะแล้ว
พี่ตีเนี่ย
โอ้โหเฮียภาระกูอีก
วันที่ห้าเดือนห้าของพี่ส่งมาล้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่
หนึ่งที่ผมนัด
หน้าที่ไอ้เบิร์ดคือการทำโทษนะ
โอเค ได้กูเป็นคนตรวจสอบให้
ไอ้เบิร์ดไอ้ตีเป็นคนตรวจสอบโอเคสุด
ไอ้พวกที่ทำงานแยกสำหรับตัวเองอ่ะ ตอนเรียกรวมทำเงินแดงอ่ะ มึงมากันด้วยนะ
อันนี้ว่าถาม
ไม่ใช่ไปทำแต่ของตัวเองแล้วของส่วนรวมมึงไม่เอาอ่ะ
ลุงได้พูดหรือเปล่าว่าถ้าอุ้มแล้วได้เคสละแสนอ่ะ
ไม่ได้พูดนะ
อ๋อโอเคเป็นข่าว
พี่ตีก็ก็ส่งมาทั้งหมดประมาณเก้าแสน
เก้าแสนทำไมเหลือเก้าแสนวะ
เพราะว่าเก้าวันแล้วก็ตีไงพี่อีกวัน
ไอ้ไทยเงินที่มึงส่งให้มึงอ่ะ ต่อไปนี้ส่งให้ลุงทอมและลุงทอมจะเป็นคนเช็คชื่อมึง
ใครไม่ครบมึงพูดเลย
คออฟกับลุงทอมนะ ต่อไปเนี่ย
ได้ได้ครับ
พูดออกมา
แต่ส่วนที่ว่าเก็บมาผมส่งให้บอสไปหมดทุกบาททุกสตางค์นะ
เออมีพังแน่วันเนี้ยมีพังแน่มึงพูดเลย
ใครใครไม่ครบเดือ
ใครไม่มึงเข้าใจเว้ยมึงต้องเข้าใจว่าพวกมึงเอาเปรียบคนนะเว้ยคนที่เขาทำอ่ะเขาเขายึดคำพูดคำพูดแม่งศักดิ์สิทธิ์นะเว้ยมึงกลับมองไม่เห็นค่ามึงแบบละเลยอ่ะคำพูดอ่ะกูเนี่ยยังส่งเลย
เชียร์ไม่ได้เชียร์จริง
ก็เอาที่ชัวร์ๆคือวันที่สี่พี่วันที่สี่เดือนห้า
แจ็คส่งยัง กูให้มึงไปต้องล้านหนึ่งนะ
พูดมาคายออกมา
มึงต้องทำตัวอย่างให้เด็กมันดูเด็ก
มีไอเวส
มึงพูด
ที่ครบนะ
มาเลยไอเวสครบไอเวสครบแต่ยังไม่พูด
ลุงทอมเจ๊แฟรงค์
ไม่มึงเอาคนไม่ครบดิมึงจะพูดคนที่ครบทำไม
ไม่ครบ
อยู่อยู่ที่เงินแดง
เออ
มานี่
ห้าแสน
ไป
พูดไปขาดเท่าไหร่พูดไป
เรียกอะไร ไปทำให้เด็กมันดู ไปทำให้เด็กมันดู เลข
เลขร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบ
ทำให้เด็กมันดูไอ้เหี้ย
ไม่หลายแสนอยู่นะไม่จ่ายวะไอ้เหี้ย
ไอ้แจ๊คไอ้แจ๊คส่งมาสามแสนมานั้นนะ
สามแสนขาดขาดหกแสน
จบ
ลุงลุงเลขอะไรครับ ผมส่งของวันนี้
ขาดหกแสนไอ้แจ็คขาดหกแสน
ย้ำอ่ะมันย้ำอีกมันย้ำ
อ่าลุงทอมเลขอะไรครับ
เรื่องนะ
พูดได้เลยมึงพูดได้เลยทุกคนเลย
เออ
เจ้ามาเจ้ามา
ได้
เจ้ามา
ได้
ไอ้เจสที่ไม่ส่งเลย
น่าโอ้โห
โอ้เหี้ยคนเหี้ยอันนี้เหี้ยจริง
ไอ้เซิร์ชส่งมาแสนเดียว
เหี้ยโอ้โห
แสนเดียว
งานเต็มโต๊ะไอ้เหี้ย
คนอื่นมันยังหลุดมาแบบห้าหกแสนพี่
อ่ามึงพูดเลยเหลือคาวคนที่อยู่ตรงนี้ไอเซิร์กไอเซิร์กเหลือแปดแสนไอแจ็คไอแจ็คหกแสนไอเจ็ดเก้าแสนเต็ม อืมเอาใครอีกมึงพูดเลย
ใครใครเท่าไหร่นะใครเท่าไหร่นะ
ผู้ที่เอาเปรียบอ่ะไอ้เซิร์ฟแปดแสนไอ้เซิร์ฟแปดแสนไอ้แจ็คหกแสนไอ้เจ็ดเก้าแสนที่ไม่ได้ส่งแก๊ง
แต่นะสกอตอ่ะก็
แล้วแล้วไอ้ไอ้เนิร์กเงินไอ้เหี้ยเซิร์กมีเท่าไหร่
นี่เหรอครับลุง
อ่าเงินมันมีเท่าไหร่
ลากยาด้วยเนี่ยไอ้เซิร์กเรา
เก้าแสนครับ
ไม่มึงเรียกเลยก็ได้เอา
งั้นมึงมึงจ่ายทบให้เซิร์กอ่ะงั้นจ่ายทบให้เซิร์กจ่ายที่ลุงทอมเลย
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ไอ้เซิร์กเท่าไหร่เก้าแสน
ไอ้เซิร์กแปดแสนเซิร์กแปดแสน
ครับเขาส่งมาวันเดียว
โอนให้แปดแสนวันที่ลุงเรียกเก็บอะนั่นแหละวันนั้นแหละ
จบเพื่อนมึงทิ้งกูได้ไงวะ
ไอ้ก๊อตมามึงอะ
นานสกอต
เท่าไหร่ก๊อตเท่าไหร่พูด
ก็ไม่รู้ก็หักลบกบนี่จากเงินที่ที่ว่าแบบได้มาจากเขาโอนผิดมาหรือเปล่าอันนั้นผมไม่รู้ว่านับกันยังไงอันนั้นอ่ะก็บอกแล้วว่าวันละแสน
มึงก็มึงก็ให้จดแต่ว่าก๊อตมันเท่าไหร่
ไม่ได้รับเลยไม่ได้รับไม่ได้รับ
ไม่ได้รับเลย
ส่งมาเท่าไหร่มึงก็พูดมาดิ
ไอ้ก๊อตไม่ได้ส่งเลยไง
มันส่งมันโอนให้ลุง
เก็บเงินไว้ประมูลก่อนนะลุงทอมเดี๋ยวค่อยมาส่งทีเดียวตอนวันประมูลนะ
ได้ครับได้ครับ
อะไรไม่เกี่ยวไอ้ก๊อตงานงานผิดงานผิดดิไม่เกี่ยวดิ
ต้องพูด
ก็เงินไม่ได้อยู่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เอา
ไม่ยังไงเงินล้านหนึ่งนี่ยังไงหมายถึงอะไร
โอนให้ลุงเท่าไหร่
ยังมึงมาพูดดิ
เออพูดดิก๊อตพูดเลยมันเอามึงให้ตายอยู่แล้วไอ้ไทยอ่ะ
ไม่ได้เอาใครให้ตายเว้ยมันก็ต้อง
ไม่มึงโอนให้ลุงเท่าไหร่
มึงจะมาโทษมันไม่ได้ไงล่ะอ้าวโอนให้
เท่าไหร่สี่แสนถูกไหม
โอนให้ใครลุงไหน
ให้ลุงลุงอ่ะลุงนั่นแหละ
ลุงไหนโอนลุงไหน
มันโอนให้กูตอนไหน
ผมยังไม่ส่งดีกว่า
มันโกหกไอ้สัตว์
อ้าวเรื่องแดง
มันไม่เคยโอนให้กูเลย
สองนะ
ลงโทษนู่นเลยมึงไปเลยหาโรเบิร์ตเลย
ฟังเพลงกันเดี๋ยว
ไม่ถ้ามันถ้ามันถ้ามันหาไม่ได้เดี๋ยวถึงหนึ่งล้านอ่ะมันมันก็สูตรหายเองแค่นั้นอ่ะพิจารณาไปเอง
ไม่นี่มันเก้าแสนนี่วันเดียวก็ครบแล้วเนี่ย
อ่ะกูให้กูให้ล้านอ่ะกูให้ล้านห้าแล้วกันนะล้านหนึ่งมันไอ้นี่ไปล้านห้าแล้วกันล้านห้าสูตรออกแค่นั้นอ่ะ
โอ้ยก๊อตมึงเกือบแล้วตอนเนี้ย
ไอ้ก๊อตมึงเคยส่งกูตอนไหนมึงเคยโอน
ไหมตายเหวแล้ว
วันแรกครับห้าแสน
อีกปะเนี่ยโกหกปะเนี่ย
ไม่ได้โกหกให้แสนให้ลุงห้าแสน
งั้น
เหลือสี่แสนไง
อ่างั้นให้ก็คือให้
ไอ้ก๊อตเหลือสี่แสน
ไอ้ม่วง
ไอ้ม่วงอยู่ข้างหลังเนี่ย
เท่าไหร่วันหนึ่งอ่ะ
ไอ้เบิร์ดไปยืนตรงไอ้เบิร์ดไปยืนตรงไอ้เบิร์ดไปยืนตรงไอ้เบิร์ด
เงินพวกนี้มึง
ไอ้ก๊อต
โอ้โหโคตรเอาเปรียบเพื่อนนะ
จะได้ดูออก
ไอ้ม่วงส่งมาห้าแสน
ไอ้แจ็คก็หายไปแล้วนะ
โอ้แล้วตาสว่างแล้วไอ้พวกเอาเอาเปรียบเพื่อน
ไอ้ม่วงส่งไปห้าแสนไอ้ม่วงไป
ไอ้แจ็คเท่าไหร่ไอ้แจ็คเท่าไหร่
ไอ้แจ็คหกแสน
ไอ้แจ็คหกแสน
ไอ้มาลีเจ็ดไม่อยู่
โอนให้ลุงทอม
ส่งมาคิดว่าครบ
มาแล้วไอ้เหี้ยเริ่มโผล่มาทีละตัวแล้วพอเปรียบเพื่อนอ่ะไอ้เหี้ยตาสว่างแน่วันเนี้ย
พูดต่อ พูดต่อ
แป๊บนึง
เยอะมากเยอะมากเลยเป็นจำนวนที่เยอะจริงๆมึงเอาไอ้เหี้ยจุกก่อนดิมึงถามไอ้จุกดิจุกส่งมา
งั้นมึงงั้นมึงจ่ายให้ตีก็ได้แจ็ค
ไอ้จุกส่งพี่ไอ้จุกส่งถึงวันที่สี่เลยพี่
อยู่แล้ว
วันที่สี่ขาดเท่าไหร่
จุก เท่ากับครบพี่ไอ้จุกเท่ากับครบเพราะว่าวันที่ห้ามันมันส่งบางส่วนพี่
อยู่แล้ว
ใครเปิดเพลงวะ
ก็ว่าอยู่แม่งพูดโคตรเยอะ
ไอ้แจ็ค
อยู่แล้วครับ
หกแสนจ่ายที่ไอ้ตีเลยไอ้ตีจะได้รู้
นี่แหละวันเนี้ยตาลุงสว่างแน่วันเนี้ยเจอความเปรียบเพื่อน
มันไม่ยอมจ่าย
มันโผล่
มันไม่ยอมจ่ายเห็นไหม
มาแล้ววันเนี้ย
ไม่มันทำอะไรอะ
มาเคลียร์เรื่องเพลงก่อนไปเคลียร์เรื่องเพลงก่อนมันเปิดเพลงไว้แล้วมันเคลียร์เรื่องเพลงเอาคนอื่นเอาต่อไทยต่อก่อนเดี๋ยวไปยืนกับโรเบิร์ตก่อนเราค่อยเคลียร์เงินทีเดียว
ไอ้แจ็คมึงอยู่ปะเนี่ย
งง
ไอ้แจ็ค
มันอยู่มันอยู่
ไอ้โฟกส่งมาเจ็ดแสนไอ้โฟกเจ็ดแสน
เร็ว โป๊ไป ไป
เจ็ดแสน
เออไอ้แจ็คหกแสนมึงต้องจ่าย
สองแสนไอ้เซอร์ไอ้โฟกสองแสนไปยืนกับโรเบิร์ตไป
ไม่เดี๋ยวจ่ายเลยครับ
ครบอย่าเพิ่งก็ไปยืนก่อนไงเดี๋ยวจะจ่ายก็จ่าย
อันนี้
ไม่
อันนี้คือไม่จ่าย
เดี๋ยวไปยืนก่อนไปยืนกับโรเบิร์ต
ไม่ถ้ามึงจ่ายมึงก็ต้องจ่ายไงหกแสน
อ่ะต่อพูดต่อ ไอ้บอยโมโห
ยืนก่อนดิพี่โอมายืนก่อน
อ่ะ
เป็นไง
แต่บอยที่ผมนับไป
โอ้โหถ้านับแป๊บนี่น่าจะเยอะบอย
ครับพี่
เลขอะไรเลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
ค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
บอยส่งมาสองแสนครับ
ไอ้ตีบอกเลขไปเลย
สองแสน
มันจะได้โอนให้มึง
ไว้มันงงตัวเลขมันเยอะลุง
ไม่งงหรอก
เยอะมากเลย
ให้มันโอนไปเลยจะได้ทีเดียวไอ้แจ็คอะ
แม่ก็โอนให้ลุงทอมไป
เออโอนให้ลุงทอมเนี่ยลุงทอมได้ไหม
ลุงทอมแล้วก็ไปยืนตรงนู้นเนี่ย
ไอ้บอยสองแสนขาดเจ็ดแสนบอย ไปยืนกับโรเบิร์ตไป
โยมจะโอนเลยเปล่าพี่โอน
ครบปะ
โอนเลยโอนเลยโอนใครโอนลุง
อ่าหกหมื่นไอ้แจ็คขาดไม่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 โอนไปหกหมื่นทอมก็พูดความจริงอยู่แล้วอย่ามาอมดิ
นะครับนะ
อ่าพูดต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปขายของไม่นานน่าจะมีครบสองแสนครับ
ไม่ก็เหลือรอหลังจากนี้
ต้องขายเหล็กกับเพชรก่อน
เดียวรอทีเดียว
โอเค
อย่างนี้ไอ้พวกไอ้พวกที่รู้แบบว่าสมมติวันหนึ่งหาไม่ได้ใช่ไหมไอ้สงสั่งไปทำอะไร อย่างเช่นไอ้สมอะวันเนี้ยจะไปโพแร่หรือว่าค้าบอะไรอ่ะ ก็คือวันนั้นอ่ะ จะไม่มีหนี้
ศูนย์สี่
ก็คือถ้ามึงทำงานให้สมอ่ะง่าย ๆ เลยถ้าไอ้สมเรียกรวมอ่ะก็
เออไอ้สมควรจะเป็นแบบนี้นะ เป็นค่าจ้างไปเลยอ่ะ
ไม่ จริงๆอะตอนแรกจะกำลังจะแบ่งแต่ตอนเนี้ยพอ พอมันแยกกันไปทำงานตัวเองใช่ไหมมันก็เอาแต่ของตัวเอง
เอานั่นแหละต่อไปนี้
แล้วเสร็จแล้วงานงานกลุ่มอ่ะคนที่คนที่เขามีเวลามากเขาก็เขาก็มาทำไง
ถ้างานกลุ่มถ้าสมมติใครไม่อยากจ่ายแสนทำงานกลุ่มไก่สมจบ
ทั้งวันใช่ทั้งวันก็ไม่ต้องจ่ายเลย ถ้าทำชั่วโมงสองชั่วโมงใครก็อยากมาทำ
มาโหมาโหมันมันทำงานให้
มี มีเวลาให้พักอยู่แล้วไม่ต้องกลัวมึงได้ไปทำอย่างอื่นแน่นอนเว้ยแบ่งเวลาให้ถูก
ที่ว่า มาโหมันส่งมาห้าอยู่พี่แต่ว่า
ที่ให้ทำเนี่ย
แต่ว่ามันทำงานแก๊งที่มันบอกกับผม
จ่ายครบแล้วครับจ่ายครบแล้วไปไหนครับจ่ายครบแล้วไปไหน
ไม่ต้องไปไหนยืนตรงนั้นแหละ
ไม่ไปไหนยืนตรงนั้นพูดต่อเลยไอ้ไทยเร็ว
ไอ้มโหส่งมาห้าก็แต่แต่บอกว่าไปทำงานแก๊ง
อ่ะใหญ่โมโหเนี่ยไอ้สม
ผมทำยา
มันทำมันทำงานแก๊งใช่ไหมอ่าโอเคก็ถือว่ายกไปยอดสี่แสนนั่นน่ะ
บอกว่าทำงานแก๊งนะผมเข้ามาทุกเช้าเลยอ่ะเจ็ดโมงอ่ะไม่มีใครอยู่เลยอ่ะในแก๊งอ่ะ
งานแก๊งอะไรวะเนี่ย
มึงเข้ามาทำอะไรวะเนี่ย
ไอ้ไทยพูดต่อ
เจ็ดโมงอ่ะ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 
เดมอน
ไม่พอนะ
ไอ้ทากะส่งมา
เจแฟง
แป๊บนึงทากะมันมันส่งมาอยู่นะ
ไอ้ตีฝากด้วยนะมึงเก่งเรื่องโรงงานนรกอยู่แล้ว
อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ คือคนเราทำดีไม่มีใครเห็นไงไอ้เหี้ย
กูเห็นแจ็คกูเห็นกูเห็นแค่นั้นแหละ
ไอ้กะส่งมาหนึ่งแสน
จริงจริงจริงไม่รู้อะที่เห็นอ่ะ
ไทยเลขอะไรครับพี่พี่ไทยพี่
คุยมึงมานี่เลยไอ้ทากะมานี่เลยไอ้เหี้ยหนึ่งแสนพูดมาได้ไอ้เหี้ยขาดไปขาดไปแปดแสน
ส่งมาหนึ่ง
โอ้โหใครอีกอะ
ทำความดีไม่มีใครเห็นหรอก
นี่ผมดูอยู่
มีแต่แขวนอ่ะเห็นเท่านั้นแหละ
เฮ้ยเราของกูอ่ะของกูอ่ะของกูอ่ะ
ลงลงวันเดียวครับ
อ่าโอเคไปยิงกันลงหมดเลยไปเดี๋ยวซ้ายเลย
ไม่กูจ่ายนี่ไงกูจ่ายเลยลุงทำเลขอะไรเท่าไหร่ของกูเท่าไหร่
หนึ่งศูนย์สี่ครับ
แปดแสนครับ
เท่าไหร่นะ
แปดแสน
อะไรนะลุงทอม
ศูนย์สี่ครับหนึ่งศูนย์สี่
โอ้เงินตรงเนี้ยเป็นแม่งเป็นก้อนที่เยอะมากอ่ะ
จ่าย
เยอะ
เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยอ่ะเงินตรงเนี้ย
จ่ายแล้วนะจ่ายแล้วนะ
มันจะมีคนคือต้องบอกก่อนพอเวลามันไม่ตรงกันอ่ะมันก็เลยเอามาทำงานยากเลย
เออใช่
การเจอกันบ่ายสอง
แล้วบางคนแบบว่ามีเวลามากมันก็มากมันก็หนักไปฝั่งเดียวไง
งั้นเราจะเจอกันสิบโมงเช้าดีไหม
ใครจะตื่นพี่
เวลาประจำอ่ะ
ไม่ว่าครับ
ไอ้สมก็บอกไปดีว่าใครที่มาก็ช่วยตอนนั้นก็ช่วยไปมันไม่มันไม่จำเป็นต้องหาเวลาคนอื่นมาเว้ยเขาแค่บอกลุงแค่บอกว่าอ่ะถ้ามึงมาช่วยสมเนี่ยมึงไม่ต้องจ่ายนะรายวันอ่ะวันละแสนอ่ะส่วนถ้าใครใครใครที่ไม่มีเวลามา
ใช่
ก็ไปทำงานของตัวเองแสนหนึ่งก็เท่านั้นเอง
ใช่มึงไปปล้นไล่คงไล่ฆ่าที่อะไรก็ว่าไปแค่นั้นแหละงานคนอาจจะไม่ถนัดฟาร์มอย่างเงี้ย
ไอ้
มึงไม่ต้องแคร์ตรงนั้นก็ได้
เนิร์กซักส่งมาห้า
เนิร์กเซิร์กไอ้เนิร์กไก่เซิร์กไอ้เนิร์กจ่ายแล้วนี่ไอ้ไอ้เซิร์กจ่ายแล้วนี่แปดแสนแล้วของไอ้เนิร์กอะเนิร์กของเนิร์กอะไอ้เนิร์ก
ได้ไปทั้งหมดหกแสนครับพี่ของผมแล้วนะ
หกแสนก็ขาดสามแสนไงไปเนิร์กมานี่มาหาโรเบิร์ตนี่
มาเร็วมาเร็วได้เสร็จได้จบ
อ่าไอจีไอจี
จี
อะ
อะไรเฮียไหม
ไอเชีย
ไอชีส่งครบ
อ่าโอเคไอเจีย
ไอจี
ไอเรียกไหม
เต็มระบบ
เรียกไม่พูดเป็นอะไรกันวะเนี่ยพวกนี้
ไม่ต้องหัวล้อไอ้เหี้ยมึงอะ
อะไรยังไม่ได้หัวเราะเลย
ไอ้ไทยเร็ว
แป๊บหนึ่งพี่ผมอ่านอยู่ผมดูไอ้ไอ้มาดีขาดปะเนี่ยไอ้มาดี
ๆมาดี
มึงเดินมาเลย
ห้าเดือนค้าแบบ
อ๋อ
เฮียดิสพังไหมเนี่ยไอสัตว์ดิสพังไหมเนี่ยไอเฮียรูปตัวยง
โควิดครับพี่ผม
ถ้าไม่ได้เรียก
ห้าแสนครับพี่
ส่งส่งครบมาเลยพี่
อ่ะโรเบิร์ตครับลุงทอมครับมาอยู่กับโรเบิร์ตครับ
ขออนุญาตเลย
ลุงทอมมาอยู่กับโรเบิร์ตครับใครที่พร้อมจ่ายให้โรเบิร์ตอ่าบอกกับลุงทอมได้เลยแล้วก็เคลียร์ไปเลยส่วนใครไม่พร้อมไปหาบทลงโทษโรเบิร์ตตามแต่สมควรจะคิดเงินจะโดนดอกเบี้ยอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้มันแบบให้มันเกิดผลกับคนที่จ่ายครบนะครับให้มันส่งผลให้เขาให้ส่งผลดีต่อแก๊งอ่ะถ้าบทลงโทษแบบโกนหัวอะไรผมมองว่าไม่ไม่ส่งผลดีเลย
โอ้ยไอตีบีบแล้วด้วยดิ
ถ่ายตูดไหม
เอางานยากไปให้
อ่าโฟกัสเท่าไหร่สองแสน
ดูคนส่งเดี๋ยวเฮียคนไม่ส่งจะจะเยอะกว่าแล้วเนี่ยคนที่ส่งส่งต่อไปนะน้องทำดีมากเว้ย
เออยี่ทำดีว่ะดีจริง
ครับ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 
ครับพี่
ครับครับ
เก่งมากเว้ย
ภูมิใจสุดละ
จริงพี่ มีพี่ในแหละที่เห็นอะกับลุงกันสองคนอะที่เห็นอะ
แต่กูมือสนิทเลยเด็ของกูมือสนิทเลยไม่มีใครเห็นเลยอะ
ไอ้หย่อยอะไอ้หย่อยส่งครบเหรอ
ส่งครบส่งครบส่งครบ
อ๋อโอเค
ไอโชคครบ
ไอ้คนที่ไม่มาด้วยนะ
ยูเอสครบ
อ่า
ก็มีแต่ไอ
มีไอ้อ่าเดี๋ยวไอ้เจได
ไอเจ็ดแหละไอเจไดส่งมาแสนเดียววันนั้น
เออเดี๋ยวไปเก็บ
เออน้าน้าน้าเอาเงินแดงไปผมไปขายเงินแดงก่อน
ฟังบท ลงโทษแล้วเบิร์ตตะโกนเลยบทลงโทษอ่ะอยากได้ยินเหมือนกัน คนตรงนี้จะได้ยินเหมือนกัน
มันโอนอยู่มันเริ่มโอนกันอยู่มันมีตังค์กัน
แต่ผมไม่มีไง ผมมีแต่เงิน เอาเงินแดงไม่ได้ป้า
อ่ะใครขาดใครจ่ายไม่ได้แน่ๆถอยไปรอเลยไปรอตรงรวมกลุ่มนู้นนะ
เอ้ยไอ สมถามหน่อยดิเสาร์อาทิตย์ส่งเงินครบปะเนี่ย เสาร์อาทิตย์อะเสาร์อาทิตย์ได้ส่งเงินหรือยัง
ไอ้ก้อนขาดเท่าไหร่
เดือนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
สี่ครับนะ
ยี่สิบสี่นะ
ได้หรือเปล่า
ยี่สิบสี่นะ
ครับ
เออ
นัดวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ต้องรอยี่สิบสี่อ่ะ
เรายี่สิบสี่เหรอ
ถ้าไม่ส่งเราก็ยังใช้มาแต่งเขาอยู่ไงเดี๋ยวใช้อุ้มไง ก็ยังดีอยู่
โอเค นึกว่าเขาจ่ายเป็นงวดไงคุยกับเขาไว้ว่าบอกเขาจ่ายเป็นงวดละสิบห้าล้านอ่ะสิบล้านสิบห้าล้านอ่ะ
ขึ้นไปนอนดิ
ผมไปนอนไม่ได้
ถ้าเงินแดง ถ้าเงินแดง rate ต้องเป็น rate สองจุดห้า ถ้าจะเอาเข้าแก๊ง ถ้าจะไม่เอา rate สองจุดห้ามึงก็ต้องไปขายแล้วจ่ายวันนี้
ไอ้ไปมีเงินเท่าไหร่ในตัวตอนเนี้ย
เหลือล้านเดียวครับ
ล้านเป๊ะเลยเหรอ
ล้านหนึ่งครับ
ล้านหนึ่งแสน
นะครับ
เอามาล้านหนึ่งเลขเจ็ดสิบแล้วก็เดี๋ยวมาเบิกที่กู
ขอขอสักไว้สักนิดนึงได้ครับลุงผม
เดี๋ยวค่อยมาเบิกที่กูเอาเงินมา
ให้ลุงน้องเอ้ย
ก่อนแล้วครับลุง
เด็กเล็กใช้อะไรเยอะวะ
ไม่เดี๋ยวเวลามึงจะใช้มึงค่อยมาเบิกไงเดี๋ยวมึงโดนคนอื่นไถไอ้โง่
ไอ้ไทยนี่ครบแล้วใช่ป่ะคนที่
ครับนะ
จ่ายไม่จ่ายครบแล้วเช็คหมดแล้ว
ครับส่วนมาก
เอาไปแสนหนึ่งใช้อย่าเยอะเลขเจ็ดสิบ
อ่ะแล้วมึงจะเอาไงเรื่องเงินแดง
จะใช้อะไรก็มาเบิกเอา จะไปซื้ออะไรก็มาเบิกเอา
ค่าเฟสฟ้ายังไม่จ่ายผมเลย
หมดแล้วครับลุงทั้งตัว
จะใช้อะไรก็มาเบิกกูนะ
ไม่แล้วพรุ่งนี้อ่ะถ้าพรุ่งนี้เก็บตังค์อีกว่าลุง
อะไรนะ
เบิกเบิกเลยได้ไหมครับลุง
เอาเบิกเอาไปทำอะไร
เอาไป ซื้อของครับ
ซื้ออะไร
ซื้อเงินแดงครับกับเหล็กครับ
เลข
เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ สองแสนก็ได้ครับลุง
อ่ะเลขอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ นะครับ
เหลือเจ็ดแสน